ครับก็ ตกเย็นนะฮะ เสียปั๊มครับขับรถเองครับ พอปั๊มดินซิ่งไง ก็ดิน หนืดใช้ได้นะครับดูทางครับ เนี่ย ทางใช้ได้เลย เอาไม่เปิดแอร์ก็เปิดประตูครับไม่เปิดแอร์เสียปั๊ม โอ้ย เค เอส วิ่งมาแล้ว มา เค เอส ครับโอ้โห อ๋อไปใหญ่ หรืออะไร <laughs> นารถเอ้ยดิ เริ่มเริ่มไปเริ่มไป ฮะ อีได้เฉยๆเจ๊เฮ้ยครับก็ มาดู เค เอส ครับ เค เอส นะฮะ รุ่นแรกเริ่มเริ่มเริ่มแรกๆฮะของ Isuzu เลยฮะ เนี่ยก็วิ่งอยู่สี่คันครับร็อกกี้ยางแตกครับเพิ่งไปตะกี้นะครับ เต็มแล้วครับ เฮ้ย ฮึบฮึบฮึบ มันเบาครับ ถึงมันไม่แรงมากแต่ว่าตัวรถมันเบาครับ บางทีรถ โอ้ บางทีรถพวกเราไปไม่ได้ครับรถอย่างเงี้ยไปไม่ได้ครับแต่พวก เค เอส พวก อินฟราไปได้เพราะว่ารถเบา
តិច មួយតិចមួយ គិត
โอ้เด็กๆแถวเราจุนดะเอาสีคลายตีเต็กตีเต็กเน่เต็กมวยเน่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยปั๊มไปตั้งปั๊มอันนี้ทำไมเด้อ ติดติดติดเด้ง โอ้ น้ำพอเตยเนี่ยนะพอดว่า ครับ ธรรมดานี่ร็อกกี้นี่ ทางซ้ำนี่ก็สบายๆนะครับนี่ เหมือน อีกอึดใจเดียวครับ รถเต่งเนี่ย โอเคครับเองครับเสียตัครับ ไปปะยางมาเนี่ยเพิ่งมา ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเพราะยางเตะครับ อันนี้ไม่ใช่ครับจมอีกแล้วเถ้าแกบอกว่ามันอึดใจเดียวครับ เสียแกดึงแกดึงแกดึงได้แกดึงอะแกดึง เอ๊ะมันใช่บ่ ยี่ทำมันไม่มีแรง แกดึง เอ๊ะใช่เหรอ คัดชงีมเลยครับ กลิ่นคัดไม่เลย จริงได้จริงได้ ฮะ จริงได้จริงได้เลย จิกจ้า จิกจ้า ดิ้ง เดี๋ยวจะขุดตรงนี้ออกครับเดี๋ยวหากลับรถก่อนนะครับ
ครับ ก็
ช่วงนี้เข็นทุกรอบครับ เนี่ยเข็นทุกคัน ดูที่ออกตัวครับดินเปียกมากเลยครับช่วง ครับแต่ว่าก็วิ่งต่อออกตัวนี้ได้ก็ได้ครับ เค เอส นี่ไปได้หลายรอบเหมือนกันนะสองสามรอบเหมือนกันครับที่ไม่ต้องเข็นเพราะว่าไม่รู้ครับ <laughs> เชิดหน้าเชิดนะครับ สมอนี่ลื่นหนาวลื่นหนาว รอดครับเครอดแน่นอน เห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหมควันขาวเลย ควันขาว ควันขาวครับควันขาว ขาวจั๊ว เปิดล้อรอเลยอะ รอดรอดเลยไปเลยไปเลยไปเลย ไม่รอดครับ สกิดนิดนึงครับสกิดนิดนึง พ้นไหมพ้นไปแล้วไปแล้ว โอ้โห งานนี้ ไม่รู้จะ ไม่รู้จะไปตรงไหนอะ เร่เร่เร่ <laughs> โอเคครับ โอเคเก็บไปครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วรอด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 ครับ รอดรอดครับรอดโอเคครับ